ผมนายสมบูรณ์อุทัยเวียนกุลเลขานุการประธานสภาผู้แทนราษฎร และ คุณผ่องศรีธาราภูมินะครับนักวิชาการ ในคณะทำงานของประธานสภาผู้แทนราษฎร วันนี้ ท่านประธานได้มอบหมายให้มารับ หนังสือนะครับ จากคณะผู้ริเริ่ม นำโดย คุณแก้วสังชูนะครับและคณะ ได้ชักชวนประชาชนผู้มีสิทธิเลือกตั้ง ร่วมกันเข้าชื่อเสนอกฎหมาย ร่างพระราชบัญญัติส่งเสริมระบบสวัสดิการ ของชุมชน นะครับซึ่ง ในขั้นตอน ของการเสนอร่างนะครับ คุณแก้วสังชูและคณะได้มายื่นเรื่องเป็นผู้ริเริ่ม เมื่อเดือนธันวาคมที่ผ่านมา หลังจากที่ท่านประธานสภาได้ เ, เห็นชอบ กับเนื้อหานะครับว่าเป็นไปตามรัฐธรรมนูญ หมวดที่สาม เรื่องสิทธิและเสรีภาพของปวงชนชาวไทยและก็หมวดที่ห้าหน้าที่ของรัฐนะครับ แล้วท่านประธานก็แจ้ง ไปที่คณะผู้ริเริ่ม ให้ไป รวบรวมรายชื่อ ของผู้เสนอรายชื่อนะครับซึ่งวันนี้ทราบว่า มีการเสนอรายชื่อ ทั้งหมด หนึ่งหมื่นสามพันแปดร้อยเก้าสิบแปด คนนะครับซึ่งในเบื้องต้นก็ถูกต้องตาม กฎหมายในการเข้าชื่อเสนอกฎหมายโอกาสนี้นะครับขอเรียนเชิญคุณแก้วสังชู และก็ผู้แทนได้แถลงข่าวให้กับท่านสื่อมวลชนได้รับทราบเป็นเบื้องต้นครับเชิญครับ
นายแก้วสังชูนะครับเป็นประธานผู้ริเริ่มเสนอกฎหมายแบบเข้าชื่อนะครับก็ได้ดำเนินการตามเงื่อนไขและข้อกฎหมายตามที่ท่านเลขาได้ดำเนินการไปแล้วนะครับณวันนี้เนี่ย สองสามเดือนที่ผ่านมาเมื่อยื่นแล้วเนี่ยพวกผมเองเนี่ยก็เครือข่ายสวัสดิการชุมชนทั่วประเทศเนี่ยที่มีกองทุนสวัสดิการอยู่ประมาณ หกพัน กว่ากองทุนมีสมาชิกเนี่ย ห้าล้านกว่าคนนะครับแล้วก็มีเงินบริหารอยู่ประมาณ หนึ่งหมื่นหกพัน กว่าล้านบาทได้ดำเนินการเอาเอกสารตรงนี้ไปดำเนินการสร้างความเข้าใจสร้างการเรียนรู้เพื่อจะได้มาซึ่ง นะครับกลุ่มเป้าหมายที่จะเข้าชื่อที่จะส่งเอ่อเข้าชื่อที่จะดำเนินการเรื่องกฎหมาย เข้าชื่อระบบส่งเสริมสวัสดิการของชุมชน ผมในฐานะทีมงานและก็ เครือข่ายต่างๆเนี่ยเขาขอขอบคุณท่านประธานชวนหลีกภัยและก็ท่านเลขาคิดว่าวันนี้เป็นนิมิตหมายกันดีที่ท่านที่ประธานสภานะครับแล้วก็เลขาแล้วก็ พี่น้องสื่อมวลชนเนี่ยได้รับฟังได้รับรู้ว่ากระบวนการทำงานของซีกชุมชนเองเนี่ยก็ด้วยวิสาหะจริงๆที่จะทำให้พรบฉบับนี้นำไปสู่การปฏิบัติอย่างแท้จริงเป็นกฎหมายเชิงส่งเสริมนะครับให้ชุมชนเข้มแข็งเป็นเครื่องมือหนึ่งที่จะสร้าง ให้ใจการพึ่งตนเองเป็นหลักนะครับแล้วก็พวกผมเองในฐานะดำเนินการมาเนี่ยคิดหวังว่าเนี่ยจะได้รับการอนุเคราะห์นะครับจากพี่น้องนักข่าวจากสสจากสวและก็จากสื่อมวลชนต่างๆแล้วก็จากหน่วยงานราชการคิดว่ากฎหมายฉบับนี้เป็นกฎหมายฉบับแรกที่เข้าชื่อโดยภาคประชาชนนะครับที่มาจากฐานรากจริงๆและพวกเราเองเนี่ยเพื่อต้องการให้กฎหมายฉบับนี้เป็นเครื่องมือสำคัญของชุมชนนะครับของสังคมที่ผ่านมาแล้วเนี่ยเราได้ทำมาเรื่องนี้มาตลอดนะครับทั้งๆที่ไม่มีกฎหมายแต่ถ้ามีกฎหมายขึ้นมาแล้วเนี่ยสาระสำคัญเนี่ยให้เกิดความเชื่อมั่นและเกิดความศรัทธาและจะบริหารความเสี่ยงด้วยมันทำให้กฎหมายฉบับนี้และที่สิ่งที่ชาวบ้านทำมาสิบกว่าปีเนี่ยนะครับมันเกิดความยั่งยืนและเกิดความมั่นคงต่อการปฏิบัตินะครับเราจะดูแลตั้งแต่เกิดจนตายนะครับเราไม่ได้เป็นเอ่อเอ่ออะไรกองกองทุนพนักกิจศพเราไม่ได้ประชาสงเคราะห์แต่เราภาคประชาเราได้เราภาคประชาสังคมเราทำเรื่องสังคมนะครับคือกองทุนสวัสดิการเนี่ยไม่ใช่กองทุนการเงินนะครับเป็นกองทุนด้านสังคมที่ดูแลสังคมนะครับแล้วก็ใช้เงินเป็นเครื่องมือเราใช้ทุนทั้งหมดสี่ทุนทุนแรกเนี่ยเราได้ใช้ทุน จิตอาสานะครับที่มีจิตใจสาธารณะเป็นพลเมืองทำงานเพื่อสังคมอื่นเพื่อเพื่อให้สังคมอื่นเนี่ยดูแลซึ่งกันและกันด้วยอันนี้คือทุนที่ที่มีความหมายมากนะครับเรามีอยู่ประมาณอันนี้เป็นกรรมการประมาณหมื่นกว่าคนที่ดูแลเรื่องนี้อย่างเข้มข้นทั้งระดับตำบลระดับจังหวัดและก็ระดับภาคและระดับส่วนกลาง ทุนตัวที่สองนะครับวิถีวัฒนธรรมเนี่ยเราทำครั้งนี้เนี่ยเราใช้หลักวิถีวัฒนธรรมของพี่น้องเนี่ยต่างถิ่นนะครับต่างพื้นที่เนี่ยใช้วัฒนธรรมต่างๆเนี่ยมาเป็นเครื่องมือสำคัญในทำสวัสดิการชุมชนสังคมนะครับทุนตัวที่สามเนี่ยเราใช้ทุนทรัพยากรที่เป็นดินน้ำป่าที่เป็นทำให้เกิดอาชีพเกิดขึ้นเราก็ส่งเสริมให้คนในชุมชนเนี่ยดูแลทรัพยากรเหล่านี้เพื่อให้ลูกหลานในอนาคตด้วยทุนสุดท้ายที่เราทำอยู่นี่ครับคือทุนเรื่องเงินวันละบาทเงินก้อนนี้ไม่สามารถเอาคืนได้ใส่ลงในพื้นที่ตำบลไหนแล้วตำบลนั้นเป็นกองทุนเกิดความยั่งยืนให้ลูกหลานในอนาคตเนี่ยใช้เกิดผลประโยชน์สูงสุดหวังว่ารัฐบาลณภายใต้การนำของท่านประยุทธ์จันทร์โอชาเนี่ยคิดว่าพรบฉบับนี้คงจะได้บรรจุไว้ในวาระนะครับแล้วก็ท่านประธานชวนบรรจุไว้ในวาระสภาผู้แทนราษฎรเพื่อดำเนินการต่อไปพวกผมพร้อมที่จะขับเคลื่อนเรื่องนี้ครับในฐานะที่เป็นประธาน ริเริ่มเนี่ยก็คงจะขอบคุณอีกครั้งหนึ่งสื่อมวลชนที่ทำให้งานนี้สำเร็จได้ก็มีหลายฝ่ายขอขอบคุณครับสวัสดีครับ
จะตั้งหน้าตั้งตารอวันนี้นะครับ พวกเรามีสมาชิกทั่วประเทศประมาณ หก ล้านคนนะครับ ตัวเอกสารรายชื่อนะครับ เราได้รวบรวมมาจากกองทุนสวัสดิการชุมชนทั่วทุกตำบลในประเทศไทยนะครับ เพื่อสร้างการมีส่วนร่วม เราหวังว่าส-สวัสดิการชุมชนนะครับ จะได้พัฒนาเป็นกฎหมาย ซึ่งจะสร้างความเข้มแข็ง แล้วก็ลดความเหลื่อมล้ำทางสังคมให้กับประชาชนฐานรากได้มากที่สุดนะครับ สาระสำคัญของกฎหมายฉบับนี้มีอยู่ สองสาม ประเด็นที่สำคัญครับ ประเด็นที่หนึ่งคือสร้างความเข้มแข็งให้กับกองทุนในระดับพื้นที่ เสริมสร้างความร่วมไม้ร่วมมือกับ ทุกภาคส่วนนะครับในระดับตำบลนะครับในการส่งเสริมสวัสดิการชุมชนร่วมกัน เรื่องที่สองเป็นการเชื่อมโยงเครือข่าย ของ พี่น้องประชาชนและที่ทำเรื่องสวัสดิการชุมชนและสวัสดิการสังคมนะครับแล้วก็สุดท้ายเป็นเรื่องของการสร้าง พลเมืองนะครับเพื่อเสริมสร้างระบอบประชาธิปไตยที่เข้มแข็งนะครับมีมีการสร้างพัฒนา เรื่องของพลเมืองนะครับซึ่งกฎหมาย สวัสดิการชุมชนฉบับนี้เราได้เสนออย่างที่ท่านประธานแก้วได้บอกว่าตั้งแต่ปลายปีที่แล้วนะครับแต่ก็มา ติดช่วงที่สำคัญก็คือมีโรคระบาดอะไรต่างๆก็ทำให้ช้าหน่อยนะครับแต่ว่าเราก็รวบรวมรายชื่อแล้ววันนี้พี่น้องทั้งห้าสิบคนก็เป็นตัวแทน หนึ่งหมื่นสี่พัน คนนะครับมาร่วม แถลงข่าวนะครับแล้วก็ต้องบอกว่ากฎหมายฉบับนี้ก็ ยึดโยงมาจากหลายเรื่องมันทำจากเรื่องที่ชุมชนดำเนินการมาอย่างต่อเนื่องแล้วก็พัฒนาเป็นกฎหมายนะครับแล้วก็ได้ปรึกษาพรรคการเมืองต่างๆทั้งพรรคฝ่ายค้านพรรคฝ่ายรัฐบาลแล้วนะครับว่า กฎหมายนี้เป็นกฎหมายตามเจตนารมณ์และความต้องการของประชาชนนะครับก็หวังว่ากฎหมายส่งเสริมระบบสวัสดิการของชุมชนเราจะเป็นหนึ่งในเครื่องมือที่ช่วยกันพัฒนาประเทศไทยนะครับขอขอบคุณครับ
เมื่อสักครู่ผมแจ้งสื่อมวลชนไปว่า หนึ่งหมื่นสามพันแปดร้อยเก้าสิบแปด แต่เห็นป้ายด้านหน้า มองจากด้านหลังไปนะครับเห็นว่าเป็นเลข หนึ่งหมื่นสี่พัน หนึ่งร้อยหก คน นะครับ ก็ถือว่าเป็นตัวเลขที่ด้านล่างถูกต้องแล้วกันนะครับ แล้วก็มีการเสนอผู้แทนครับ ผู้แทนของการเสนอกฎหมายจำนวนห้าสิบท่านด้วยกัน วันนี้สภาจะรับหนังสือของท่านแล้วก็เข้าไปตรวจสอบรายชื่อทั้ง หนึ่งหมื่นสี่พัน หนึ่งร้อยหก คนนี้ครับ โดยสภาจะตรวจสอบรายชื่อเลขสิบสามหลักว่ามีตัวตนอยู่จริงหรือไม่ แล้วก็มีการตรวจสอบว่าท่านเป็นผู้ที่มีสิทธิ์ในการเลือกตั้งหรือไม่ในการเสนอกฎหมายนะครับโดยการส่งไปให้ กรมการปกครองกระทรวงมหาดไทย นะครับตรวจสอบในกระบวนการนี้เราใช้กระบวนการกันสี่สิบห้าวันครับ ก็ขอเรียนว่าเมื่อวานนี้มีการเสนอการแก้รัฐธรรมนูญโดยภาคประชาชนเสนอเข้ามา หนึ่งแสนเจ็ดร้อยสามสิบสอง คนเพราะเอกสารก็เยอะมาก วันนี้สภากำลังพิจารณากฎหมายเรื่องการเข้าชื่อเสนอกฎหมายอยู่ครับ ต่อไป จะใช้ระบบอิเล็กทรอนิกส์ นะครับนี่ก็คือความก้าวหน้าของของสภาซึ่งเป็นตัวแทนของภาคประชาชนนะครับต่อไปท่านจะได้ไม่ต้องไปรอถ่ายเอกสารกันอยู่นะครับ ก็เห็นใจครับเหนื่อยมากแม้กระทั่งหมื่นรายชื่อแต่ว่าสิ่งนี้ คงเป็นการทดสอบว่าท่านมีความต้องการที่จะแก้ไขกฎหมายกันจริงหรือไม่นะครับแล้วก็เชื่อว่า ในการตรวจสอบทั้งของสภาแล้วก็ทั้งของกระทรวง มหาดไทยนะครับเราก็เชื่อว่าในจำนวน หนึ่งหมื่นสี่พัน กว่ารายชื่อเนี่ย คงเกินหมื่นอยู่แล้ว นะครับเราเชื่อมั่นว่าอย่างนั้น หลังจากที่ ทางทั้งสองฝ่ายตรวจสอบเสร็จแล้วนะครับท่านประธานก็จะประกาศรายชื่อไว้ที่สภาผู้แทนราษฎรนะครับที่เว็บไซต์รัฐสภา เพื่อให้ประชาชนที่ลงลายมือชื่อนะครับร้องคัดค้าน ว่าชื่อของข้าพเจ้าเนี่ยนายสมบูรณ์เนี่ยเขาเอาไป ไม่ได้เสนอจริงนะครับให้เขาร้องคัดค้าน แล้วก็เมื่อร้องคัดค้านแล้วยังเกินหมื่นรายชื่อนะครับ ท่านประธานก็จะ วินิจฉัยแล้วก็ส่งไป รับฟังความคิดเห็นจาก ภาคประชาชน นะครับว่ากฎหมายฉบับนี้ ประชาชนมีความคิดเห็นยังไงต้องทำตามรัฐธรรมนูญครับมาตราเจ็ดสิบเจ็ดดูว่า ถ้าออกกฎหมายฉบับนี้แล้วมันไปกระทบกับอะไรบ้างหน่วยงานใดบ้างนะครับถ้าเกิดคิดว่าเป็นกฎหมายทางด้านการเงิน ก็ต้องส่งไปนายกรัฐมนตรี เนี่ยครับ ขั้นตอนของกฎหมายเป็นอย่างนี้ ถ้าเกิดพอผ่านทุกขั้นตอนแล้วครับประธานสภาก็ จะ บรรจุเข้าไปใน การประชุมการพิจารณาของสภาผู้แทนราษฎร ในโอกาสตรงนั้นแหละครับภาคประชาชนจะมีส่วนอยู่ก็คือถ้าเกิดกฎหมายฉบับนี้ได้รับการพิจารณาและก็ผ่านวาระหนึ่งก็คือรับหลักการ ก็ตั้งกรรมาธิการ ถ้าประชาชนมีส่วนในการเสนอกฎหมายด้วยก็มีสิทธิ์ที่จะเป็นกรรมาธิการในการพิจารณากฎหมายหนึ่งในสามของจำนวนกรรมาธิการทั้งหมด เช่นเขาตั้งสามสิบเก้าคน เราก็มีสิทธิ์ที่จะเสนอผู้แทนเข้าไป สิบสามคนนะครับนี่คือสิทธิของพี่น้องประชาชนนะครับก็ขออวยพรให้ทุกท่านอย่างน้อยก็คือวันนี้กำลังผ่านขั้นตอนที่สองแล้วก็รอขั้นตอนกันต่อไป ก็ขอเรียนว่าประธานสภาให้ความสำคัญกับเรื่องของพี่น้องประชาชนมากนะครับท่านก็กำชับพวกผมว่าให้อำนวยความสะดวกให้มากที่สุดแม้กระทั่งการตรวจสอบรายชื่อจากสี่สิบห้าวันเนี่ยท่านพยายามที่จะให้ให้ทางเจ้าหน้าที่ครับ ท่านผอ.สมพงษ์เนี่ย รีบตรวจสอบให้เร็วที่สุดนะครับแล้วก็ในโอกาสนี้ครับเพื่อเป็นความเข้าใจถึงพี่น้องประชาชนนะครับอยากจะให้อาจารย์ผ่องศรีนะครับ ได้ ชี้แจงในเรื่องของของกองทุนดังกล่าวนะครับว่ามันมีความเป็นมาอย่างไรและก็โอกาสที่กฎหมายฉบับนี้จะผ่าน ภาคประชาชน เหมือนที่ท่านบอกว่าเราจะต้องไปพรรคการเมืองเนื่องจากกฎหมาย เข้าสภาได้สามช่องทางครับหนึ่งจากคณะรัฐมนตรี ซึ่งถ้าเกิดครม.เสนอเข้ามาพิจารณาเร็วมาก สองก็คือสภาผู้แทนราษฎร เพราะฉะนั้นท่านไปติดต่อกับพรรคการเมืองไว้ ก็จะมีโอกาสที่จะหยิบยกกันพิจารณาร่วมกันได้มากขึ้นนะครับ แล้วก็ส่วนที่สามก็คือพี่น้องประชาชน หนึ่งหมื่น รายชื่อนะครับ โอกาสนี้ขอเรียนเชิญอาจารย์ผ่องศรีครับ
ประการแรกก็คือขอขอบคุณแล้วก็ขอแสดงความชื่นชมเป็นกำลังใจให้กับ พี่น้องภาคประชาชนทุกภูมิภาคเลยที่ได้เดินทางมานะคะเพราะว่าท่านกำลังทำภารกิจสำคัญในการเป็นพลังที่จะขับเคลื่อนงานระบบสวัสดิการของชุมชนที่ดำเนินการโดยภาคประชาชนโดยแท้จริงนะคะก็ดิฉันได้มีโอกาสพิจารณาดูร่างโดยสังเขปนะคะก็กราบเรียนว่าการทำงานของพี่น้องประชาชนเนี่ยทำมานานหลายสิบปีนะคะเป็นรากฐานที่เกิดจากการสะสมทุนของชุมชนอย่างแท้จริงนะคะโดยเฉพาะท่านประธานชวนหลีกภัยนะคะเมื่อครั้งท่านดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีนะคะภายหลังเกิดวิกฤตเศรษฐกิจนะคะต้มยำกุ้งเนี่ยนะก็ได้มีการพบว่าข้อเท็จจริงก็คือถ้าชุมชนเข้มแข็งนะคะก็จะทำให้ประเทศของเราเนี่ยได้มีความยั่งยืนอยู่ได้นะคะดังนั้นระบบสวัสดิการเนี่ยจึงได้เริ่มคิดนะคะโดยภาคประชาชนเนี่ยทำมาก่อนแต่ว่าเห็นบทเรียนของชุมชนแล้วท่านก็มาทำเป็นนโยบายต่อยอดนะคะในรัฐบาลยุคต่อๆมานะคะจนกระทั่งสมัยรัฐบาลท่านนายกอภิสิทธิ์เวชชาชีวะก็ยังได้มีการได้มีการสนับสนุนกองทุนนี้นะคะเพิ่มเติมโดยมีการออกระเบียบเป็นสำนักนายกรัฐมนตรีดิฉันก็ได้เห็นกระบวนการแล้วก็ยังยังเป็นห่วงอยู่ว่าระเบียบสำนักนายกเนี่ยก็เป็นกฎหมายแบบหนึ่งแต่ว่ามันไม่มีความมั่นคงเช่นกับร่างพระราชบัญญัตินะคะวันนี้จึงยินดีมากเลยที่เห็นพี่น้องประชาชนได้ได้นำร่างพระราชบัญญัติฉบับนี้แล้วก็เดินหน้านะคะก็คงจะสอดคล้องต้องกันกับทุกพรรคการเมืองนะคะที่จะได้ ร่วมกันผลักดันแต่ว่าอย่างไรก็ตามก็กระบวนการเป็นไปตามที่ท่านเลขาสมบูรณ์ได้กล่าวแล้วนะคะดิฉันก็จะอยู่ร่วมในกระบวนการแล้วก็ติดตามเอาใจช่วยและท่านสามารถสอบถามได้ว่ากฎหมายของท่านไปถึงขั้นตอนไหนแล้วนะคะก็โทรประสานงานมาท่านผอ.สมพงษ์นะคะแล้วก็เจ้าหน้าที่ฝ่ายรับร่างกฎหมายภาคประชาชนก็จะคอยติดตามดูแลนะคะเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันอันนี้ก็จะเป็นประมาณฉบับที่ห้าสิบนะคะในในสมัยของท่านชวนหลีกภัยที่มีกฎหมายของภาคประชาชนได้เสนอเข้าสู่สภาเยอะที่สุดนะคะในทุกยุคสมัยมาเพราะว่าท่านประธานนั้นให้ความสำคัญกับกฎหมายภาคประชาชนห้าสิบสามนับนับรวมวันนี้ด้วยนะคะห้าสิบสามนะคะเราก็เราก็จำไว้ว่าของเราเนี่ยเป็นลำดับที่ห้าสิบสาม ห้าสิบสี่แล้วนะคะก็ทุกๆวันนะเอามา <laughs> ก็นะคะก็ขอแสดงความยินดีและให้กำลังใจนะคะค่ะขอบคุณมากค่ะ